รถซูซูกิแกรนด์วีทาร่านะครับ หลังเปลี่ยนคอมแอร์เปลี่ยนคอยเย็นล้างระบบ เปลี่ยนไดเออร์เปลี่ยนวาล์วนะฮะรถเสร็จแอร์เย็นพร้อมใช้งานพร้อมส่งงาน ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ครับ รถซูซูกิแกรนด์วีทาร่านะครับ เอาออกมาจอด ไว้กลางแจ้ง ในรถตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ ห้าสิบสาม องศากับ สี่สิบเก้า นะฮะ ตัวในนี้ สี่สิบเก้า คือตัววัด เอา ห้าสิบสาม ก็คือจากช่องลมนะ จากช่องลมตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะติดเครื่อง test การทำงานระบบแอร์นะครับ ติดเครื่องเช็คการทำงานระบบแอร์นะครับ รถซูซูกิแกรนด์วีทาร่าตรวจเช็คน้ำหม้อน้ำปกตินะครับ เติมน้ำยาแอร์มาตรฐานเคลียร์ให้เต็มระบบนะครับ แผงแอร์ด้านหน้าเช็ครั่วไม่รั่วนะครับ ล้างภายนอกภายในใช้ของเดิมครับ พัดลมไฟฟ้าทำงานเป็นปกตินะครับ เติมน้ำยาฟรีปั๊มให้เรียบร้อยนะครับ ลมแรง คอมแอร์นิปปอน denso นะครับ ทำงานเงียบปกติ ล้างท่อน้ำยาแอร์ให้สะอาดทุกเส้นนะครับ เปลี่ยนหัวสอนให้เรียบร้อย ค่าการทำงานระบบแอร์นะครับ ในห้องโดยสารร้อนอยู่นะฮะ ด้านไฮเริ่มลงมาแล้วนะครับ จาก สองร้อยยี่สิบห้า ตอนนี้ลงมาเหลือประมาณ สองร้อยยี่สิบ ว่าจะล้างแผงหน้าให้นะเอารถมาจอดไว้ ยังไม่ได้ล้าง จัดการฉีดล้างทำความสะอาด ฝุ่นให้ก่อนนะครับ รถเข้าเปลี่ยนคอมแอร์ตอนเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลนะครับ ความร้อนเครื่องยนต์ปกติ test งาน รถจอดตากแดดนะครับ ร้อนๆ ตอนนี้ความเย็นลงมาที่ สิบสองจุดห้า อุณหภูมิในรถ ลดลงมาที่ สามสิบสอง แล้วนะ เมื่อกี้ สี่สิบ กว่า ในรถก็ความร้อนสูงนะ อุณหภูมิก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ รถเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งานพร้อมส่งงานครับ รถซูซูกิแกรนด์วีทาร่า เช็คซ่อมอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ ตรวจเช็ค ระบบต่างๆก่อนซ่อมนะครับ สองโมงห้าสิบหกนาที พัดลมทำงานปกติครบทุก speed นะฮะ ปิดเปิดปกติทุกอย่าง เดี๋ยวไปดูค่าการตรวจเช็คภายนอกกันครับ ว่าเจอปัญหาอะไรมั่งนะฮะ คอมทำงานปกติพัดลมไฟฟ้าได้ยินเสียงอยู่นะฮะ เดี๋ยวไปดูภายนอกกัน แอร์ไม่เย็นนะครับ
ครับแอร์ไม่เย็น
ในรถ โอ้โห ในรถนี่ระดับ สี่สิบ องศา ข้างนอก สามสิบแปด ลองติดเครื่องเลยพี่ ติดเครื่องเปิดแอร์เลยครับ ลองลองเร่งเครื่องหน่อยแล้วครับ โอ้ โอเคพี่ สรุปได้เลย คอมเจ๊งเนาะอ่าคอมเจ๊งเรียบร้อยคอมไม่มีกำลังอัด นะครับคอมไม่มีกำลังอัดอ่ามันไม่ดูดลงละคอมมันหมุนแต่มันไม่ดูดลง นะครับ รถมีร่องรอยการรั่วซึมนะครับมีคราบน้ำมันรั่ว นะ รถขับแอร์เย็นๆนะครับ ขากลับแอร์ไม่เย็น นะครับ ดูท่อน้ำยาแอร์นะที่เข้าคอมกับออกคอม นะสีผิว ด้านซ้ายแห้งๆด้านขวานี่ชุ่มๆเปียกๆนะฮะ คอมหมุนคอมทำงานนะครับแต่ไม่ดูด ปิดแอร์ครับ โอเคพัดลมไฟฟ้าทำงานปกตินะครับ หยุด เปิดแอร์ครับ พร้อมทำงานระบบไฟปกตินะฮะ ภายในตัวคอมเพรสเซอร์ไม่ ดูดน้ำยานะครับ นิ่งทางด้านซ้ายด้านขวาไม่มีการตอบสนอง
รถซูซูกิแกรนด์วีทาร่านะคะ หลังจากช่างถอด อะไหล่ออกมาตรวจเช็คกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอะไหล่ที่ถอดออกมาค่ะ แผงแอร์ก็ถอดออกมาแล้วนะคะ ในส่วนของคอมแอร์ก็ถอดออกมาแล้วนะคะ ส่วนของตู้แอร์ก็ถอดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอะไหล่กันค่ะ อะไหล่ของรถซูซูกิวีทาร่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆค่ะ คอมแอร์ไม่มีกำลังอัดนะคะ เมื่อวาน test ให้ลูกค้าดูเรียบร้อยนะคะ test ก่อนสรุปซ่อมนะคะ แผงแอร์ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เช็ครั่วเปลี่ยนไส้กรองไดเออร์ให้นะคะ ถ้าไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ตู้แอร์เดี๋ยวเราก็จะล้างทำความสะอาดเช็ครั่วกันนะคะ ชุดสายน้ำยาแอร์นะคะ ถอดออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดทั้งภายนอกแล้วก็ภายในให้เรียบร้อยนะคะ สภาพของกรองอากาศเครื่องยนต์นะคะ กองฝุ่นนะคะในรถ จะเห็นว่ามีสกปรกนะคะ ก็มีใบมงใบไม้เต็มเลย เดี๋ยวเราจะจัดการเปลี่ยนให้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ช่างจัดการทำความสะอาดเช็ครั่วให้เรียบร้อยนะคะ
มามาดูคอมกันครับ โซ่ นะฮะ แกะมา เนี่ย ถ้าสั่งคอมแท้มาจะได้หมอนนะฮะ นะเป็นหมอน นะฮะ หนึ่งใบนะครับหมอนหนึ่งใบ อ่านะครับ นี่ จะได้คู่มือด้วยนะฮะ เนี่ยจะได้คู่มือ การติดตั้งใช้คอมแอร์จาก denso นะฮะตัวนี้ นะฮะ ถือว่า นะ นะครับ ได้หมอนนะฮะได้ คู่มืออ่ะเดี๋ยวมาดูคอม นี่ครับ อ่าอ๋อหมอนสองใบอ๋อได้หมอนมาสองใบอ่านี่ นะได้หมอนสองใบเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูคอมแอร์ นะคอมแอร์ denso นะฮะ denso อ่า denso ของ ซูซูกินะฮะของซูซูกิ นี่ครับ มา เป๊ะ ตรงรุ่นอ่าเดี๋ยวให้ดู สิบเอ็ด อ่ะ
คอม denso เมื่อกี้นะคะ ของรถซูซูกิแกรนด์วีทาร่า เดี๋ยวช่างให้ทำการติดตั้งลงรถนะคะ
ช่างได้เริ่มลงมือทำการล้างระบบนะคะ ทั้งตู้แอร์แล้วก็แผงแอร์นะคะ ทำการล้างระบบนะคะ หรือล้างข้างในแผง นี่เป็นน้ำแรกที่ออกมาจากการล้างระบบข้างในนะคะ จะเห็นว่าน้ำดำ น้ำที่สองนะคะ ที่ออกมาเริ่มใส เริ่ม เริ่มดีกว่าถุงเมื่อกี้นะคะ ดีกว่าน้ำแรก หลังจากล้างระบบเรียบร้อยนะคะ ล้างจนใสเลยนะคะ จากน้ำดำนะคะ ล้างทั้งตู้แล้วก็แผงเรียบร้อยนะคะ จากสีแบบนี้นะคะ ค่อยๆไล่มาจนใส เราจะล้างจนน้ำใสเลยนะคะ ล้างทำความสะอาดสายน้ำยาแอร์นะคะ เช็ครั่วตู้แอร์แผงแอร์ของรถ ซูซูกิวีทาร่านะคะ เจอตู้แอร์รั่วนะคะ เดี๋ยวเราจะเสนอลูกค้าเปลี่ยนตู้นะคะ แผงแอร์ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ใช้งานต่อได้ค่ะ
ชุดอะไหล่แอร์ของใหม่นะครับที่จัดให้ รถ ซูซูกิแกรนด์วีทาร่า ตู้แอร์เก่านะครับที่รั่วนะครับที่รั่ว ก็จะเห็นแล้วนะว่า ไส้กรองน้ำยาแอร์นะครับก็ดำนะฮะอันนี้ไส้กรองน้ำยาแอร์ใหม่ ตัว expansion valve นะฮะเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ดูในส่วนของกรองแอร์นะฮะก็ ของเก่าดำนะครับ อ่ะมาดูอะไร ในส่วนของกรองแอร์นะฮะกรองแอร์ใหม่ กรองแอร์ใหม่นะครับ นี่ ตู้แอร์ใหม่นะครับอันนี้เป็นเซตอะไรใหม่ ครับ มีกรองอากาศหนึ่งชิ้นนะครับ ทางเจ้าของรถแจ้งขอให้ช่วยเปลี่ยนให้ด้วยนะครับก็จัดการ เบิกมาเรียบร้อยนะฮะ นี่กรองอากาศของ แกนวีทาร่าครับ ชุดอะไร ที่เจอปัญหาคือตู้แอร์รั่วนะครับก็ มีอะไรนะฮะเปลี่ยนให้ใหม่ แผงแอร์ใช้ได้นะครับเมื่อกี้ น้องเขาเช็คดูเรียบร้อยแล้วใช้ได้ก็ใช้ของเก่านะครับ คอมแอร์เดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่นะฮะ อันนี้อะไรที่ จัด ในงานซ่อมครั้งครั้งนี้นะครับ
แผงแอร์ของรถ ซูซูกิวีทาร่านะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ใจกรองไดเออร์แล้วก็ประกอบลงรถนะคะ
จำไว้นี่ มันต้องโชว์ยี่ห้อ
ฟรีปั๊มรถ ซูซูกิวีทาร่านะคะ ถอดออกมาเติมน้ำมันฟรีปั๊มให้
ซ่อมออกมาได้นะ
ออกมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจัดการเติมน้ำมันฟรีปั๊ม ให้
ไปได้หลอดนึงเลย